สวัสดีครับผมวันนี้ทาง BBpowershop นะครับได้นำเครื่องวัดค่าน้ำรุ่น 5in1 รุ่นนี้เลย นะครับมารีวิวการใช้งานว่าสามารถวัดค่าอะไรได้บ้างนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ 2019 เลยนะครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับสามารถวัดค่าน้ำนะครับ ได้ถึง 5 ค่าเลยนะครับผมค่าแรกที่วัดได้คือค่า EC ครับผมแล้วก็ 2 ค่า TDS ครับหรือว่าค่าคุณภาพน้ำ3ครับผมการวัดความเค็มในน้ำครับ 4 วัดค่ากรดด่างในน้ำหรือค่า pH ครับแล้วก็ 5 วัดอุณหภูมิในน้ำถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามากครับผมแล้วก็ตัวนี้ พัฒนาไปอีกนะครับผมก็คือสามารถกันน้ำได้ครับผมตัวนี้จะมีตัว IP67 เนี่ยสามารถที่จะนำไปวัดในส่วนของที่จะเป็นตู้ปลาหรือว่าตัวนี้สามารถที่จะกันน้ำได้ครับทำให้แข็งแรงทนทานใช้งานง่ายครับผมอ่านค่าง่ายมีหน้าจอที่ใหญ่นะครับผม อ่านค่าเนี่ยอ่านผ่านข้อมูลดิจิตอลเลยนะครับ ในเซตเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ผงแป้งนะครับปรับค่า pH มีตั้งแต่ 4.0 นะครับค่า pH 6.86 นะครับแล้วก็ 9.18 นะครับพร้อมคู่มือนะครับผมการใช้งานสำหรับท่านใดที่อยากจะวัดค่า pH หรือว่าอะไรเงี้ยก็ควร calibrate ก่อนนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นของเจ้าเครื่องวัดค่าน้ำรุ่น 5in1 รุ่นนี้เลยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับวิดีโอนี้เราจะมีอยู่ 2 ตัวน้ำตัวอย่างด้วยกันนะครับผมก็คือน้ำแร่กับน้ำประปานะครับทีนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวเครื่องวัดค่าเนี่ยใช้งานยังไงกันบ้างถ้าเราอยากจะวัดค่าในส่วนวัดค่าไหนเนี่ยก็กดไปที่ตรงโหมดนะครับ ทีเนี่ยตรงนี้นะครับดูตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการวัดค่าความเค็มในน้ำนะครับหรือ อันนี้จะเป็นการวัดค่า pH ครับ อันนี้จะเป็นการวัดค่า EC นะครับ อันนี้จะเป็นวัดค่า TDS ครับหรือวัดคุณภาพน้ำครับ โอเคส่วนอุณหภูมิในน้ำเนี่ยเราจะดูผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลองไปทดสอบการวัดเอาคุณภาพน้ำกันดีกว่า เราจะมี2ตัวอย่างนะครับน้ำประปากับน้ำแร่ จุ่มนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีนะครับเพื่อให้ค่าที่ออกมานั้นเที่ยงตรงที่สุดนะครับผม ครับผมค่า TDS ที่ได้นะครับหลังจากผ่านไปประมาณ 1-2 นาทีก็จะอ่านค่าได้เป็น 245 นะครับ part per million นะครับผมทีนี้เราลองไปวัดในน้ำแร่ดูนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดตรงที่เป็นตัววัดก่อนนะครับก่อนที่เราจะไป วัดค่าตัวอื่นนะครับ เหมือนเดิมครับทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีครับผม ค่าที่ได้นะครับหลังจากผ่านไป 1-2 นาทีแล้วก็จะอยู่ที่ 199 part per million นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 25.7 องศานะครับผม โอเคทีนี้เราลองไปวัดค่าความเค็มในน้ำดูกันบ้างครับ เราจะเปลี่ยนโหมดในการวัดเราก็กดแค่นี้ครับโหมด โอเคนี้ได้แล้วนะครับ วัดค่าความเค็มเราไปดูกัน โดยปกติแล้วน้ำจืดเนี่ยค่าความเค็มก็จะอยู่ที่ 0 ถึง 0.5 part per thousand นะครับถ้าน้ำกร่อยจะอยู่ที่ 0.5 ถึง 30 part per thousand นะครับส่วนน้ำเค็มเนี่ยจะสูงกว่า 30 parts per thousand นะครับส่วนมากน้ำจืดก็จะอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ที่ 1 ถึง 2 นะครับ หลังจากใช้งานทุกครั้งนะครับควรทำความสะอาดนะครับกดปิดเครื่องนะครับแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับผม นำไปเก็บนะฮะแล้วก็ระวังการตกนิดนึงถ้าเกิดตกบ่อยเนี่ยอาจจะทำให้การตัววัดค่าเนี่ยอาจจะเพี้ยนขึ้นมาได้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจเครื่องวัดค่าน้ำรุ่น 5in1 รุ่นนี้นะครับผม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Line @bbpowershop หรือว่าเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ครับผมที่ www.bbpowershop.com นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบการรีวิวก็ รบกวนกดติดตามนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ